สวัสดีครับฝากไว้พิจารณาหน่อยนะครับมวยรักมวยชอบจากหน้าตาชั่งนะครับอ่ะเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวมีการปรับเปลี่ยนอย่างที่หลายท่านทราบกันนะครับคู่หนึ่งก็คือคู่ของ เพชรส่องแสงนะครับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ทราบเมื่อเช้าแล้วก็นั่งรถมานั่งรถมาจากต่างจังหวัดนะครับมาเข้าเวรแทนเจริญเงินปวดหัวชกไม่ได้นะครับปวดหัวชกไม่ได้ที่จะเจอกับเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยตอนแรกขึ้นไว้ หนึ่งร้อยสิบสามขยับมาชกในวันที่เร็วขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่เมื่อเช้าเพชรพันล้านมาหนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็วิ่งทำน้ำหนักละนะครับ ทำไป ประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อจะชกในร้อยพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่มาหนึ่งร้อยสิบหกชกหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ทำไปประมาณยี่สิบนาทีก็รู้ว่าคู่ชกอย่าง เจริญเงินเนี่ยถอนไปนะครับสุดท้ายก็เป็นเพชรสองแสงมาเข้าเวรแทนแล้วก็ปล่อยมาชกหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับปล่อยมาชกหนึ่งร้อยสิบแปดเท่ากับว่าสามสเต็ปตอนแรกชกหนึ่งร้อยสิบสามขยับมาเร็วขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบสี่แล้วก็คู่ชกมาแทนก็ชกหนึ่งร้อยสิบแปด และอย่างที่บอกว่าเพชรพันล้านก็ทำน้ำหนักไปแล้วประมาณยี่สิบนาทีนะครับที่วิ่งวิ่งลด ก็คู่นี้เส้นเรื่องเป็นประมาณนี้นะครับแล้วหน้าตาชั่งเมื่อเช้าคนที่ลดเสร็จคนสุดท้ายนะครับ คนที่ลดเสร็จคนสุดท้ายคือวังไพรแบงค์ยูโรนะครับวังไพรเองเนี่ยมาเกิน หนึ่งจุดห้า ลดเสร็จมาเหยียบตาชั่งเกือบเกือบแปดโมงเลยประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ประมาณนี้นะครับแล้วก็เสร็จไปคนสุดท้ายส่วนคนรองสุดท้ายเนี่ย ที่ลดน้ำหนัก เสร็จเกือบเกือบแปดโมงนะครับก็คือก้องเมืองไทยสพงษ์อมร ถามน้องบอกว่าลด หน้าตาชั่งวันนี้สองปอนด์นะครับสองปอนด์ ก็เสร็จรองบ๊วยแต่ก็ดูว่าสีหน้าแววตาไม่ได้อิดโรยไม่ได้เหนื่อยอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆจากหน้าตาชั่งส่วนคนอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับก็ผ่านกันรวดเร็วสบายๆส่วนมวยรักมวยชอบที่ผมฝากไว้นะครับ คู่แรกเนี่ยโล่เงิน กับเพชรสายรุ้งนะครับ ผมดูว่าฝีมือต่อฝีมือโดยเพชรสายรุ้งจะเหลื่อมกว่านะครับซ้ายถีบขวาว่าไปก่อนแน่คู่แรกผมออกเพชรสายรุ้งนะครับคู่ที่สอง ร้อยปอนด์กับเพชรรุ่งแสงนะครับเพชรรุ่งแสงต้นๆจังหวะเป็นรองแน่ครับแต่ว่าลูกเบียดปลายๆผมว่ามีโอกาสแซงได้นะครับคู่สองผมออกมวยรองอย่างเพชรรุ่งแสงนะครับ ส่วนคู่ที่สามครับคู่ที่สามเนี่ยมวยมาแทนอย่างเพชรสองแสงเป็นต่อนะครับเป็นต่อ อืมคู่นี้ผมชอบมวยในรายการนะครับผมชอบการเตรียมตัวของเพชรพันล้าน นะครับชอบการเตรียมตัวของเพชรพันล้านยืดเยื้อไปแล้วเบียดไปแล้วนะครับ ยังเชื่อว่าดูดีกว่านะครับยังเชื่อว่าดูดีกว่าเนื่องด้วยเงื่อนไขของการเตรียมตัวแล้วช่วงหลังนะครับช่วงหลังเนี่ยมาซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อดูว่าร่างกายก็ดีวันดีคืนขึ้นมา หน้าตาชั่งเมื่อเช้าวิ่งไปประมาณยี่สิบนาทีผมว่าไม่เป็นปัญหานะครับไม่เป็นปัญหา ก็น่าจะผ่านได้ครับชอบเพชรพันล้านครับ คู่เอกของรายการเหนือพยัคฆ์กับจิ๊กซอนะครับเหนือพยัคฆ์กับจิ๊กซอ ช่วงหลังนี่โห ไอความแกร่งแกร่งอยู่แล้วนะครับจิ๊กซอแล้วช่วงหลังยิ่งชกยิ่งฟอร์มดีครับห้าไฟหลังนะครับห้าไฟหลังนี่ไม่แพ้ใครเลย รูปร่างเสียเปรียบครับ จังหวะฝีมือเสียเปรียบความรวดเร็วเสียเปรียบแต่ชอบลูกหนัก ชอบลูกหนักนะครับชอบลูกบู๊ลูกสู้คู่นี้ผมออกจิ๊กซอนะครับผมออกจิ๊กซอแล้วก็ช่วงหลังนะครับอีกสี่คู่ที่ฝากฝากไว้นะครับฝากไว้ที่โล่ทองนะครับแต่ว่าอย่าลืมแต่งตัวโต๊ะที่ฮิโนกิบ้าง เพราะแกเยื่นยันห้ายกแน่ครับ แต่ยังชอบฝีมือนะครับยังชอบฝีมือของโล่ทองครับ แล้วก็คู่ที่หกคู่ที่หกชอบก้องเมืองไทยครับแพงหน่อยนะครับดูแล้วเล่นเอา คู่ที่เจ็ดปืนกลปอประจักษ์กับวังไพรแบงค์ยูโร คู่ที่ชอบปืนกลครับดูว่าเมื่อเช้าวังไพรลดนานไปหน่อย อ่าดูว่าลดนานไปหน่อยนะครับผมชอบปืนกล แล้วก็คู่ที่แปดคู่สุดท้ายนี่เอ็มพอหลักบุญลึกเลยนะครับลึกเลยในการเจอกับรักสุรินเคซ่ายิมแต่ว่าดูว่าแหมเอ็มมาดูดีกว่านะครับได้รูปร่างกระดูกมาเป็นรอง แต่ว่าแพงไปหน่อยนะครับแพงไปหน่อยคู่นี้ก็อยากให้ดูแล้วเล่นครับไม่งั้นก็เสียน้ำบานแน่อ่ะก็ประมาณนี้นะครับมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากกันจากหน้าตาช่าง ก็เข้าตัวถูกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนนะครับอยากออกตัวในพักยกของผมยินดีรับใช้ท่านยินดีให้บริการนะครับพักยกเอกชุมพรก็ แอท เอ อี เค แปดหก นะครับใส่แอดข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลขแปดกับเลขหกนะครับเป็นพักยกระบบอัตโนมัติเล่นใน ไลน์ นะครับเล่นใน ไลน์ แอดจบหนึ่งคู่ผมเคลียร์เงินเลยเล่นน้อยร้อยสองร้อยไว้ออกตัวนี่สบายมาก จริงๆแล้วค่าเริ่มต้นแค่สิบบาทเท่านั้นนะครับสมัครเข้าไปใน ไลน์ แอดแล้วก็สอบถามกันได้ส่วนอยากลุ้นมวยในเว็บนะครับผมก็ยินดีให้บริการนะครับแอดไลน์ไปนะครับใส่แอดข้างหน้าตามด้วย Tiger ตองเก้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับฝากไว้สองช่องทางนะครับที่ผมดูแลอยู่แล้วก็การันตีการเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งเว็บก็ แอท ไทเกอร์ ตองเก้า แล้วก็พักยกนะครับพักยกนี่ แอท เอ อี เค แปดหก นะครับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับเข้าตัวถูกอย่าลืมแต่งตัวออกตัวบังทุนกันด้วยนะครับร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองขอบคุณและสวัสดีครับ